สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
รถเก๋งมือสองราคาหลักหมื่นนะคะ เอาไปใช้กันได้กันแดดกันฝนนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะ ได้ทั้งสดนะคะ และยังสามารถผ่อนได้ค่ะ แต่สดก็จะดีที่สุดนะคะ ราคา 78,000 บาทค่ะ กับรถ Honda City ZX นะคะ รถยนต์ปี 05 รถยนต์ราคาเบาๆนะคะ เครื่องยนต์ Vtec 1500 cc ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เปลี่ยนครบปกติไม่ต้องรอรอบไม่ต้องรอร้อนนะคะ สีขาวค่ะ สีสันดูสวยดูดีตลอดทั้งคันนะคะ เพราะผ่านการเก็บงานสีมาให้เรียบร้อยนะคะ สภาพของภายในยังสวยสมบูรณ์ดีค่ะ เบาะหนังนะคะ airbag ไม่มีนะคะทุกท่าน รถคันนี้นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็น ฟิล์มไม่มีค่ะ ต้องไปติดเพิ่มนะคะ ภาษี 68 เครื่องดีค่ะ วิ่งทางไกลได้ 78,000 บาทค่ะ สดได้จะดีมากนะคะ หรือผ่อนก็ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือว่านัดดูรถนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย ติดต่อโทรนัดหมายล่วงหน้านะคะ และที่สำคัญไปดูก่อนตัดสินใจดีที่สุด เพื่อจะได้ดูสภาพของรถและเอกสารต่างๆ ให้ชัดเจนนะคะ แอดมินขอนำเสนอกันไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ